บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
กรมการข้าว ท่านพีโจนะครับวันนี้เนี่ยก็ทราบดีว่าขณะนี้ ก็พูดโดยตรงๆว่าราคาข้าว ยังไม่เป็นที่พอใจพี่น้องชาวนามากสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้เลยทำได้ทันทีก็คือว่าเราจะลงมาช่วยในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ เราจะลงมาช่วยในเรื่องของปัจจัยการผลิต สำนักงานปฏิรูปที่ดินหรือว่าสปก.นะครับวันนี้เราทราบดีว่าการเปลี่ยนสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งให้เป็นโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรเนี่ย มันจะเอื้อประโยชน์ให้กับพี่น้องที่ถือครองดังนั้นเองวันนี้ท่านรองเลขาธิการสปก.ที่วัฒนาก็ลงมานะครับมาพบปะกับพี่น้องที่ถือครองแล้วก็จะมีการมอบโฉนดที่ดินไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย นะครับกรมพัฒนาที่ดินก็จะมีการมอบปุ๋ยน้ำหมักหรือว่าสารเร่งต่างๆที่พี่น้องเกษตรกรจะนำไปใช้ได้
ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะไฟเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะเสนอนบขชุดใหญ่ในการช่วยเหลือชดเชยไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ สี่จุดหก ล้านครัวเรือนค่ะที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรส่วนจะได้เมื่อไหร่เคาะจ่ายอย่างไรวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามและข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะในกลุ่มผู้ที่อยู่ในส่วนของชาวสวนลำไยค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไฟเขียวในการช่วยเหลือนะคะไร่ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลยค่ะคุณผู้ชมทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยเฮเลยค่ะสำหรับการช่วยครั้งนี้ลงพื้นที่แปดจังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างและช่วยอย่างไรช่วยแบบไหนติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกษตรกรเฮไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทไร่ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทมาแน่หรือข้อจ่ายเมื่อไหร่ติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาหลังจากที่ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าจะยกเลิกในส่วนของปุ๋ยห้าร้อยบาทแล้วก็ไร่ละห้าร้อยบาทออกไปเตรียมที่จะสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า นะคะเป็นการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทซึ่งตรงนี้จะเป็นความหวังเกษตรกรชาวนาจะเคาะจ่ายเมื่อไหร่จะดำเนินการอย่างไรและจะทำได้หรือไม่เดี๋ยวนันพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะเกษตรกรมีความหวังเงินไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครัวเรือนไม่เกิน สิบ ไร่ซึ่งจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระในเรื่องของค่าปุ๋ยค่าเมล็ดพันธุ์ดีกว่ารัฐบาลไม่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาเลยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่าจะมีการเสนอเป็นไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทชาวนายังคงรออยู่แต่สุดท้ายนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีมติออกมาว่าจะนำเสนอเป็นไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะหลังจากมีการพิจารณาในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ด้วยการสนับสนุนเงินไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อครัวเรือนไม่เกิน สิบ ไร่ แล้วก็มีการลงพื้นที่นะคะ แล้วก็ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตรงนี้ค่ะ ก็ได้รับคำยืนยันนะคะ ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยคุณอรรถกรศิริลัทธยากร ก็มีการยืนยันแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าตอนนี้ค่ะมีการปรับเปลี่ยนรัฐชดเชยในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ชาวนาไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ไม่เกิน สิบ ไร่นะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาหลังจากนี้จะมีการเตรียมรายละเอียดเพื่อที่จะเสนอในส่วนของการประชุมนบขชุดใหญ่โดยจะมีคุณพิชัยชุนหวิชระ รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในการประชุมส่วนขั้นตอนนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี จะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร และมีการประชาคมนะคะ ในส่วนของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อย เช็คทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยค่ะ หากนบขชุดใหญ่จะมีการส่งต่อเข้าที่ประชุมครม.หากครม.มีการอนุมัติค่ะ ก็จะเดินหน้าในส่วนของการประชุมบอร์ดธกส และถ้าหากบอร์ดธกสอนุมัติเตรียมจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ขึ้นทะเบียนไว้ ก็เหมือนกับทุกๆปีก็จะได้รับเงินจ่ายตรงโอนตรงเข้าบัญชีให้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งสามารถตรวจสอบเช็คสิทธิ์นะคะ ผ่านทะเบียนเกษตรกรค่ะคุณผู้ชม หรือจะเป็น เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี ซี ดอท คอม ก็ได้ นี่คือขั้นตอนในการจ่ายเงินทั้งหมดสำหรับเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท และนอกจากนี้ค่ะ ข่าวดีพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มชาวสวนลำไย เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ คุณอรรถกรศิริลัทธยากร ก็ได้ลงพื้นที่ แปด จังหวัดทางภาคเหนือ และไฟเขียวจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ยกระดับคุณภาพกระจายตลาดเสริมสภาพคล่องสู่ลำไยมาตรฐานโลกด้วยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะมีการรายงานความคืบหน้าล่าสุด แล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ที่อยู่ในส่วนของชาวสวนลำไย คุณอรรถกรศิริลัทธยากรก็ได้ลงพื้นที่นะคะ ไปที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านลำพูนลำปางตากค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรกว่า หกพัน คนที่มาต้อนรับนะคะ แล้วก็แจ้งข่าวดีผ่านสามมาตรการที่จะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งโครงการสินเชื่อเพื่อซื้อลำไยแปรรูปแห้ง และก็ปลอดดอกเบี้ยโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็กรมวิชาการเกษตรร่วมกับทางธนาคารธกส สอง เป็นโครงการกระจายผลผลิตในส่วนของลำไยสดนะคะ โดยมีการประสานงานกับองค์กรการตลาดเพื่อการเกษตรหรือว่าอตกค่ะ กระทรวงศึกษาธิการทัณฑสถาน แล้วก็หน่วยงานเอกชน เพื่อขยายแล้วก็กระจายลำไยไปอีกทางหนึ่งด้วย แล้วก็สามมาตรการในเรื่องของปัญหาแรงงานในการเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยด้วย แต่ที่สำคัญค่ะในการยกระดับคุณภาพที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยให้มีคุณภาพสูง แล้วก็สร้างภาพจำใหม่ของลำไยไทยโดยทำการเกษตรประณีตกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมเดินหน้าโครงการนะคะ พัฒนาสวนลำไยคุณภาพเพื่อเพิ่มรายได้วงเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทสำหรับการสนับสนุนการตัดแต่งทรงพุ่มช่อดอกอันเนี้ยช่วยสนับสนุนไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือน แล้วก็สนับสนุนค่าปัจจัยการผลิตวัสดุการเกษตรอีกไร่ละ สี่ร้อย บาทอีกด้วยนะคะ รวมๆแล้วพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ที่อยู่ในส่วนของชาวสวนลำไยจะได้รับสิทธิในการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ทั้งนั้นทั้งนี้จะต้องนำเข้าที่ประชุมครม.ในลำดับต่อไปก็ถือว่าไฟเขียวนะคะ จากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มชาวสวนลำไยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ